สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขออนุญาตรีวิวขาย สินค้าทางการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งจากน้ำมัน เป็น เป็นมีดแลมโบ้นะครับ แลมโบ้ครับ อันนี้เราจะทำกว้างพิเศษนะครับ คมจะยาว สิบสาม นิ้วพอดีครับ สิบสาม นิ้วเป๊ะเลยนะครับ เป็นแลมโบ้นะครับ คมจะกว้าง สาม นิ้วพอดีเลยครับ สามนิ้วพอดี ด้ามยาว เก้า นิ้วครับ ด้ามยาว เก้า นิ้ว เราฝังหมุดทองเหลืองให้นะครับ ขอบสแตนเลส สันจะตา หก มิลครับ ยาว สิบสาม นิ้ว กว้าง สาม นิ้ว สันหนา หก มิล ด้ามยาว เก้า นิ้วนะครับ ตัวเลขสวยนะครับ หน้านี้หน้าฝนหน้านานะครับ ลุยป่าลุยสวน ได้เลยครับ เป็นมีดแลมโบ้ ท้องก็โค้งหลังก็แอนนะครับ เพื่อความสวยงาม ลุยป่าลุยสวนได้เลยนะครับ ไปไร่ไปสวนครับ ผมประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้ครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้ฟรีหนึ่งอันครับ ท่านไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ไปไล่ไปสวน ทิ้งใส่รถไปได้เลยครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับ พาแลมโบ้ ตามยาวครับจับสองมือก็ได้ครับ จับกิ่งไม้ดาหญ้าครับ ทำเป็นร่องให้นะครับทำร่องให้สองข้างเลยครับ สนใจ โทรมาสอบถามได้เลยครับขอบคุณครับ